สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามา say goodbye bye bye ให้น้องจักรยานกันนะคะ จักรยานคันนี้ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์เมื่อสามปีที่แล้ว วันนี้ประกาศขายที่ Facebook Market ปิดการขายในหนึ่งนาที ลูกค้าบอกว่าถูกมาก ถูกมาก ลูกค้าบางคนมาคอมเมนต์บอกว่า scam หรือเปล่า หมายถึงว่าเราเป็นแก๊งต้มตุ๋นหลอกลวงหรือเปล่า ขายถูกมาก เพราะว่า จักรยาน ใหม่ปิ๊งคุณภาพเยี่ยมมากเลย ตั้งแต่ซื้อมาใช้ไปนี่ปั่นไปนับได้ไม่น่าจะถึง ยี่สิบ ชั่วโมง อุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบมีอันนี้ให้ด้วย เดี๋ยวแถม แถมที่ล็อกให้ด้วย เก็บไว้ก็ไม่รู้ได้ใช้ ไม่ได้ใช้อะไร อยู่ก็รกบ้านไม่ได้ใช้ ทำไมถึงขาย หนึ่ง ไม่มีที่จอด จอดนอกบ้านไม่ได้ ขโมยชุม ฝรั่งไม่ใช่ไม่มีขโมยนะ ฝรั่งเนี่ยตัวดีเลย ขโมยเยอะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะอยากจะล็อกกับเสาไฟ ล็อกกับรั้ว ล็อกกับอะไรตรงไหนก็ได้นะ โอ้โห ตรงโน้นก็ไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวทำให้อะไรอ่ะ ทำให้ วิวทิวทัศน์ไม่สวย เดี๋ยวบังไอ้นู่นบังไอ้นี่ ภาพลักษณ์จะออกมาไม่สวย จอดข้างล่าง เราอยู่ชั้นสองนะ จอดข้างล่างตรงเนี้ย ตีนบันไดข้างล่างอ่ะ นึกภาพเหมือนหอ หอตามเมืองไทย จักรยาน มอเตอร์ไซค์ มันก็จอดในตึกใช่ไหม แล้วก็จอดใต้บันไดทางขึ้นหอ จอดไม่ได้ เอาไปจอด สองครั้ง โดนสองครั้งเลย เอากระดาษ เตือนมาแปะบอกว่าให้ ให้ย้ายภายในยี่สิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าไม่ย้ายเขาจะเก็บไป แล้วถ้าเราอยากได้คืนเราต้องจ่าย หนึ่งร้อยปอนด์ โหดมาก ไม่มีที่จอด พออันนี้ก็เลยเอามาเก็บไว้แต่ในห้องเนี้ย ห้องนั่งเล่นเนี่ย มีเก็บให้ขี้ฝุ่นเกาะเฉยๆ มันก็ยังใหม่ปิ๊งเนี่ย ดอกยางคุณภาพแจ๋วเลยอะ แค่ไม่มีลมยางแค่นั้นเอง แล้วก็ เอาไปจอด เคยเอาไปจอดที่ทำงานที่ร้าน เกะกะเขาอีก เกะกะอเล็กซ์ อเล็กซ์ตัวใหญ่เดินเข้าเดินออกลำบากอีก ก็เลยปั่นจักรยานกลับบ้านมาเจาะเก็บแบกที่ว่าเอาลงมาใช้ทีก็ต้องแบกลงบันได จะตกบันไดตายเพราะจักรยานนี่แหละ ก็เลย ขายซะเลย เสียใจอย่างเดียวตั้งราคาขายถูกไป ขายห้าสิบปอนด์ ปิดการขายได้หนึ่งนาที ลูกค้าบอกถูกมากถูกมากถูกมาก รู้งี้ขายสักแปดสิบก็ดี ได้ได้ทุนคืนครึ่งต่อครึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไร ของนอกกายไม่ตายหาใหม่ ไม่ตายก็ไม่ซื้อแล้วจักรยาน นี่จักรยานคันแรกในชีวิตเลยนะ เกิดมาไม่เคยมีจักรยานเลยนะ นี่จักรยานคันแรกซื้อเอง ซื้อเองขายเองนักเลงพอ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนเพื่อน คิดถึงน้องจักรยานเนาะ โพสต์ เฟซบุ๊ก วันที่โพสต์ใช้ครั้งแรกวันที่ สิบเจ็ด เดือนห้า ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยปีนี้ปี สองพันยี่สิบ สามปี สามปีใช้ไม่ถึง ยี่สิบ ชั่วโมง ขายไปซะ เก็บไว้กับโลกบ้าน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ